กองทัพเรือเปิดศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพล เรือหลวงสุโขทัยจมทะเล พลเรือเอกอะดุง พันธุ์เอี่ยม ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ได้มีคำสั่งให้เปิดศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพล เรือหลวงสุโขทัยขึ้น เพื่อประสานงานระหว่างกองทัพเรือกับญาติของกำลังพล เรือหลวงสุโขทัย กองทัพเรือโดยกองเรือยุทธการ ได้มีคำสั่งให้จัดตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยขึ้น เพื่อเป็นศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย ณ สโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อประสานงานระหว่างกองทัพเรือกับครอบครัวกำลังพล ที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีเรือหลวงสุโขทัยจมลง เพื่อให้ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วถูกต้องในภารกิจช่วยเหลือค้นหา และในเรื่องอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง โดยภายในศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย ทางกรมแพทย์ทหารเรือยังได้จัดชุดช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ ผู้ประสบภาวะวิกฤต MCAS กองสุขภาพจิต เพื่อปฏิบัติหน้าที่และดูแลกำลังพล ครอบครัวเรือหลวงสุโขทัย โดยพร้อมที่จะให้ข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดต่างๆ ให้กับญาติของกำลังพล เรือหลวงสุโขทัยได้รับทราบตลอดเวลา สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038 182 435 และ 084 002 3554 News24 นันทพล ทิพย์ศรีภาพข่าว นิราช ทิพย์ศรีรายงาน